ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ครบรอบ 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 ผู้รับการประเมิน นายทวิต วันหากิจ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านปากปวน ประวัติส่วนตัว นายทวิต วันหากิจ เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนเมษายน พ.ศ. 2518 ปัจจุบันอายุ 47 ปี การศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยอีสาน อายุราชการ 21 ปี ประวัติการรับราชการ 21 กุมภาพันธ์ 2544 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านซับชมพู อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ก่อนได้รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้ำแคม อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 และ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปากปวน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. งานบริหารวิชาการ 2. งานบริหารงบประมาณ 3. งานบริหารงานบุคคล 4. งานบริหารทั่วไป และ 5. งานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบและตัวชี้วัดการประเมินสัมฤทธิ์ผล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ โดยการจัดการประชุมวางแผนงานวิชาการ เพื่อกำหนดหน้าที่ ภาระงานวิชาการ กิจกรรมของคณะครูและบุคลากรในงานวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2563 ถึง 2566 และมีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ส่งผลให้ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ครบตามองค์ประกอบ ส่งเสริมให้ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โดยเฉพาะการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนิเทศชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ และมีการวางแผนการนิเทศภายในที่ชัดเจน เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างถูกต้องเป็นปัจจุบัน ตามเกณฑ์การจบหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนและตัดสินผลการเรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น จัดหาและมีอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยการประชุมให้ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการอ่านเขียน ด้วยวิธีการที่หลากหลายและต่อเนื่อง จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนภาษาไทย ด้วยกิจกรรมนักอ่านน้อยตามรอยเจ้าฟ้า ด้วยนวัตกรรมทวิตโมเดล และโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน กิจกรรมวันภาษาไทย การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โดยมีการจัดทำทะเบียนบัญชีการเงินงบประมาณที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน การดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย และภาคประชาสังคม เช่น การจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ มีการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล โดยมีการจัดการประชุมวิเคราะห์ภารกิจ และประเมินสภาพความต้องการกำลังคนกับภารกิจของสถานศึกษา และจัดทำแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมวางแผนมอบหมายงานในหน้าที่ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามภารกิจ ส่งเสริมการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ เช่น การมาปฏิบัติหน้าที่ราชการตามเวลาราชการ การอยู่เวรรักษาความปลอดภัย การดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรให้เข้ารับการอบรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ตามแผนบริหารงานทั่วไป ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการดำเนินโครงการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2565 เช่น จัดทำเครื่องมือคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและจัดระบบช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โครงการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินการให้สถานศึกษา มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาและสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับชุมชน มีการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ช่วยให้โรงเรียนและชุมชนเกิดความร่วมมืออันดีต่อกัน การช่วยงานพิธีงานศพของคนในชุมชน ในช่วงพิธีฌาปนกิจศพ ซึ่งก่อให้เกิดประสิทธิภาพในความร่วมมือ และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถขับเคลื่อนการปฏิบัติ และสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชนได้อย่างยั่งยืน ด้านที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน และกำกับติดตามในการนำแผนปฏิบัติการประจำปีแต่ละปี สู่การปฏิบัติตามรอบระยะเวลา และกิจกรรมโครงการที่กำหนดไว้ ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน กำกับติดตามและนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมนักอ่านน้อยตามรอยเจ้าฟ้า ด้วยนวัตกรรมทวิตโมเดล เสนอหลักการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยวงจรเดมมิง ประกอบด้วยขั้นตอน 4 ประการ เรียกว่า PDCA ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน สรุปข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ของสถานศึกษา และรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมนักอ่านน้อยตามรอยเจ้าฟ้า ด้วยนวัตกรรมทวิตโมเดล ได้รับรางวัล10,000 คุรุชน คนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ระดับดีมาก ประจำปี 2565 ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีวังสะพุง เนื่องในวันครูครั้งที่ 67 พุทธศักราช 2566 นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 38 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ศรีโคตรบูรณ์เกม ณ จังหวัดนครพนม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญเงิน และได้เป็นตัวแทนนักกีฬาจังหวัดเลย ไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติระดับประเทศ ที่จังหวัดนครสวรรค์ นำนักเรียนเป็นตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 เข้าร่วมการแข่งขันศิลปวัฒนธรรมอีสาน การแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด และได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ เพจ Facebook เว็บไซต์ และช่องทาง YouTube เพื่อเผยแพร่ผลงานและการจัดกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่รับชมและรับฟัง การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ครบรอบ 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา 2565 นายทวิต วันหากิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน